สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อตะกอง หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Physignathus cochinchinensis ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกว่าเจ้านี่เป็นกิ้งก่าพื้นเมืองที่ตัวใหญ่ที่สุดในบ้านเราเลย
ใช่ค่ะ ใหญ่ที่สุดจริง
ครับ ภารกิจวันนี้ก็คือเราจะมาสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญกัน ทั้งเรื่องชีววิทยา สถานการณ์อนุรักษ์ แล้วก็เอ่อประเด็นที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อย
ๆ โดยเฉพาะเรื่องขนาดตัวที่บอกว่ายาวได้เป็นเมตรเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็มันเป็นสัตว์พื้นเมืองแท้ ๆ ของไทยด้วย แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันมักจะถูกสับสนกับสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่น ซึ่งบางทีเนี่ยเอ่อมันนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายได้เลยนะครับ
อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ เอาล่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ Physignathus cochinchinensis ชื่อไทยก็ตะกอง หรือบางทีก็เรียกหลังหรือกิ้งก่ายักษ์ไปเลย ชื่อสากลก็ Chinese Water Dragon
อืมหืมชื่อหลากหลายเหมือนกันนะคะ
ครับ ขอย้ำอีกทีว่าเป็นกิ้งก่าพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของไทยจริง ๆ นะครับ เทียบกับชนิดอื่นที่มักจะยาวไม่เกินสักเอ่อสี่สิบ สี่สิบห้า เซน อันเนี้ยคือต่างกันเยอะเลย
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือลักษณะภายนอกของมันนี่แหละค่ะ สีส่วนใหญ่จะเป็นเขียวสุดถึงเข้มนะคะ แต่ที่พิเศษคือมันเปลี่ยนสีผิวหนังได้ด้วย
โอ้ เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่พรางตัวนะ แต่เปลี่ยนตามอารมณ์ หรือเอ่อสภาวะสังคมในกลุ่มมันก็ได้ด้วย แล้วก็มีเกล็ดปกคลุม แล้วก็มีหนามแหลมๆ คล้ายๆ สันเรียงตั้งแต่ท้ายทอยไปตามหลังถึงหางเลยค่ะ
สันตรงหลังนี่เห็นชัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในตัวผู้สันนี้จะชัดกว่า หัวก็จะโหนกนูนกว่าตัวเมียด้วย บางทีแก้มตัวผู้อาจจะมีสีชมพูชมพูด้วยนะคะ
อ๋อ ครับครับ มันมีความแตกต่างระหว่างเพศชัดเจน
ค่ะ เชื่อว่าลักษณะพวกนี้ก็มีบทบาทในการเอ่อแสดงออกทางสังคม การเลือกคู่อะไรทำนองนั้นค่ะ
แล้วเรื่องถิ่นอาศัยล่ะครับ มันชอบอยู่ที่ไหนเป็นพิเศษ
มันจะชอบป่าดิบชื้นค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำที่สะอาดมากๆ อย่างพวกลำธารหรือน้ำตก
เน้นว่าต้องสะอาดเลย
ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้
เห็นว่าชอบนอนผึ่งแดดบนกิ่งไม้เหนือน้ำ อันนี้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นกลยุทธ์เอาตัวรอดสำคัญเลยค่ะ คือการอยู่เหนือน้ำเนี่ย พอมีภัยเข้ามาใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นักล่าหรือคน มันก็จะทิ้งตัวลงน้ำตูมไปเลยค่ะ เป็นทางหนีที่เร็วแล้วก็ปลอดภัยมาก
หนีลงน้ำเลย
ค่ะ แล้วมันว่ายน้ำเก่ง ดำน้ำได้นานด้วยนะ
โห เก่งจัง
แล้วถ้าจำเป็นต้องหนีบนบก ก็วิ่งสองขาหลังได้เร็วมากเลยค่ะ
วิ่งสงขาได้ด้วย น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ กินอะไรเป็นหลัก
ตะกองนี่เป็นเอ่อ omnivore ค่ะ คือกินไม่เลือกเลย กินทั้งพืชทั้งสัตว์
อ๋อ กินทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่แมลง ปลาเล็กๆ ลูกกบลูกเขียด หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆ ไปจนถึงผลไม้ที่หล่นตามพื้นป่าอย่างพวกมะเดื่อผลไม้สุกต่าง
กินหลากหลายเหมือนกันนะครับ
ๆ ค่ะ ความหลากหลายนี้ก็ทำให้มันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ ทั้งควบคุมประชากรเหยื่อ แล้วก็เอ่ออาจจะช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืชบางอย่างได้ด้วย มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าชื่อแม่น้ำลำตะคอง อาจจะมาจากสมัยก่อนที่แถวนั้นมีตะกองเยอะมากๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นไปได้นะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ในอดีต
ค่ะ
แต่ทีนี้ เอ่อ ถึงจะดูเหมือนปรับตัวเก่ง กินง่าย แต่ทำไมสถานการณ์อนุรักษ์ถึงดูน่าเป็นห่วงล่ะครับ อันนี้เกี่ยวไหมกับเรื่องที่คนสับสนกับสัตว์อื่น
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือถึงแม้จะกินง่ายนะคะ แต่ตะกองเนี่ยต้องการถิ่นอาศัยที่เฉพาะเจาะจงมากๆ คือต้องเป็นป่าริมน้ำที่สมบูรณ์ แล้วก็น้ำต้องสะอาดจริง
อ๋อ ปัจจัยเรื่องบ้านสำคัญมาก
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งระบบนิเวศแบบนี้กำลังลดน้อยลงเรื่อยๆ นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้มันเสี่ยง ส่วนเรื่องความสับสนกับอีกัวน่าหรือไอกัวน่าเนี่ย อันนั้นเป็นสัตว์ต่างถิ่น ไม่ใช่สัตว์พื้นเมืองไทยนะคะ ประเด็นนี้มันไปซ้ำเติมสถานการณ์ แต่เป็นในแง่กฎหมายมากกว่าค่ะ
ครับ ขยายความเรื่องผลกระทบทางกฎหมายหน่อยได้ไหมครับว่ามันรุนแรงยังไง
รุนแรงมากค่ะ เพราะว่าตะกองเนี่ยถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ๋อ กฎหมายคุ้มครองเลย
ใช่ค่ะ เป็นกฎหมายหลักเลย การล่า การมีไว้ในครอบครองหรือการค้าตะกองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเป็นๆหรือซาก ถือว่าผิดกฎหมายหมดเลยค่ะ
แล้วโทษเป็นยังไงครับ
โทษนี่จำคุกสูงสุด สาม ปี หรือปรับสูงสุด สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ ในขณะที่อีกัวน่า ซึ่งเอ่อมันเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ไม่ได้มีสถานะคุ้มครองตามกฎหมายนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นการแยกผิดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องชีวะ แต่มันคือความเสี่ยงทางอาญาเลยนะคะ
โหสำคัญมากเลยครับเรื่องนี้ เท่ากับว่าในไทยเนี่ยตะกองได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แล้วในระดับสากลล่ะครับ สถานะเป็นยังไงบ้าง
ในระดับสากล องค์กร ไอ ยู ซี เอ็น หรือองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เขาประเมินให้ตะกองอยู่ในสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ หรือ vulnerable วี ยู ค่ะ
vulnerable เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าปัจจัยคุกคามต่างๆมันยังอยู่
แล้วปัจจัยคุกคามหลักๆ ที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะคะ ก็คือการจับออกจากป่าเพื่อเอาไปค้าเป็นสัตว์เลี้ยงทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ
อ๋อ การค้าสัตว์เลี้ยง
ค่ะ แล้วก็ยังมีการจับไปกินเป็นอาหารด้วย แล้วก็ภัยที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย ทั้งการตัดไม้ทำลายป่า โดยเฉพาะป่าริมน้ำที่เป็นบ้านหลักของมันเลย แล้วก็ปัญหามลพิษทางน้ำที่กระทบกับแหล่งน้ำสะอาดที่มันต้องการมากๆค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยตะกองก็คือกิ้งก่าพื้นเมืองที่เอ่อมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ใหญ่ที่สุดในไทย มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศป่าริมน้ำได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไทย แต่สถานะก็น่าเป็นห่วงคือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ แล้วก็ยังเจอปัญหาคนเข้าใจผิดจำสับสนกับอีกัวน่าซึ่งอันนี้มีความเสี่ยงทางกฎหมายสูงมาก
น้ำสมบูรณ์น้ำสะอาด มันก็เลยเปราะบางต่อกิจกรรมของมนุษย์มาก ๆ เลย ทีนี้ลองคิดตามนะคะว่า การมีอยู่หรือการหายไปของตะกองในพื้นที่ไหนสักแห่งเนี่ย มันอาจจะใช้เป็นเหมือนดัชนีชี้วัดทางชีวภาพ หรือ bioindicator ได้ไหม
อ๋อ
เป็นตัวชี้วัดคุณภาพระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ ชี้วัดคุณภาพความสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าริมน้ำที่ยังเหลืออยู่ของบ้านเราได้หรือเปล่า การมีอยู่ของมันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของแหล่งน้ำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆค่ะ